Kc Forex Trading สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับกราฟทองคำ Time Frame M15 นะครับ ในซีรีส์ที่ชื่อว่าเทรดหนึ่งท่าก็ล่าทองคำได้ ก็จะเป็นเทคนิคเก่านะครับ ที่เคยได้แบ่งปันไว้นานมาแล้ว วันนี้ก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูกันว่าเทคนิคง่ายๆ แบบนี้จะสามารถทำกำไรได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปที่แพงมากๆ ถ้าคุณเข้าใจมัน และถ้าคุณมีความฝันที่อยากจะเป็น full time trader แต่ยังหาระบบเทรดไม่เจอ ผมอยากจะบอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องเทรดเก่ง แต่ต้องรู้ว่าจุดเข้าอยู่ตรงไหน และต้องรู้ว่าจุดไหนเสี่ยงมาก เสี่ยงน้อย คุณไม่จำเป็นต้องเทรดเป็นร้อยครั้งก็ยังสร้างกำไรได้ ถ้าคุณมีระบบที่ใช่ เรามีให้ครบระบบ Backtest วิธีใช้รวมถึงจุดเข้าเทรดจริง ย้อนหลังได้ 2 ปี นี่ไม่ใช่คลาสสอน แต่นี่คือสนามจริงสำหรับคนที่ต้องการอยู่รอดในตลาดด้วยระบบจริง ไม่ใช่แรงบันดาลใจลอยๆ คุณแค่ต้องเลือกจะเดาทางต่อไป หรือจะเข้าใจความจริงที่เรียบง่าย และหยุดหลงใหลความคิดผิดๆที่ทำให้คุณติดอยู่ที่เดิม Gold Member พื้นที่เฉพาะคนเอาจริง ไม่ใช่ทางลัด แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความมั่นคง รีบสมัครก่อนที่คุณจะพลาดอีกครั้ง และสำหรับผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ สามารถพูดคุยกันได้ใต้คอมเมนต์นะครับ เทคนิคในวันนี้เราใช้ time frame เดียวใน M15 นะครับ ดูแท่งเทียนแค่ 2 แท่งเท่านั้นเองนะครับ สมมติเราเห็นแท่งนี้เนี่ยเป็นแท่งสีแดงนะครับ แท่งถัดไปเป็นแท่งสีเขียวนะครับ จุดนี้เราจะมองว่าเป็นนัยยะสำคัญนะครับ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมจะเรียก price action จุดนี้ว่าเป็น engulfing แต่ engulfing จริงๆเนี่ยถ้าเอาตามทฤษฎีเลย เขาจะต้องคุมทั้งบนทั้งล่างแบบนี้นะครับ แต่เราไม่ได้worry ขนาดนั้นนะครับ เราใช้พฤติกรรมที่เขาทำซ้ำบ่อย ก็คือการที่เขาลงมานะครับ แล้วมีการทำแท่งแดงไว้ มีเขียวชนะแดงได้นะครับ นั่นหมายความว่าคน sell มีจำนวนน้อยกว่าคน buy นะครับ buy ชนะกราฟก็ขึ้นต่อแบบนี้นะครับ ในกรณีฝั่ง sell นะครับ เขียวเล็กนะครับ แล้วแดงใหญ่ปึ้งแบบนี้ ตามทฤษฎีนะครับ แดงต้องคุมเขียวแบบนี้ จะเรียกว่า engulfing นะครับ แต่เราใช้แบบนี้เขียวเล็กนะครับ มีคน buy เล็กน้อย ก่อนที่จะมีจำนวนคน sell หรือจำนวนคนที่ปิดออเดอร์มากขึ้นนะครับ เมื่อปิดแท่งเสร็จปุ๊บ เราจึง take action sell นะครับ เราจะเรียกว่ามันคือ price action ชนิดหนึ่งก็ได้ หรือจะเรียก engulfing แบบที่ผมเรียกก็ได้นะครับ ก็คือแท่งกลืนกินนั่นเองนะครับ แต่ต้องบอกว่าอาจจะไม่ตรงตามทฤษฎีนะครับ เพราะว่า engulfing จริงๆเนี่ยไม่ได้เกิดบ่อยขนาดนั้นนะครับ และสิ่งสำคัญที่เราต้องการคือกำไรและเงื่อนไขที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นยึดทฤษฎีไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ช่วยให้เราทำกำไร และเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ มาดูไปพร้อมกันนะครับ สิ่งหนึ่งของ engulfing ที่ชัดเจนที่สุดนะครับ ก็คือพฤติกรรมทำซ้ำนะครับ ไม่ว่าคุณจะเลื่อนไปไกลแค่ไหนคุณจะเจอเขาอยู่ดีอย่างเช่นโซนนี้นะครับ ชัดมากๆเลย เราจะเห็นว่าเขาดันราคาเขียวขึ้นมานะครับ มีเขียวแท่งเล็กแล้วมีแดง ปิดแท่งปุ๊บ sell เลยนะครับ ถ้า SL ไกลให้ SL ที่เนื้อแบบนี้นะครับ เก็บกำไร TP 1 เท่านะครับ วิ่งมาเท่าไหร่ วิ่งมาที่ 2,400 จุดนะครับถือไหวหรือเปล่าถ้าถือไหวก็กำไรชิวๆนะครับใครจะเก็บ TP 2 เท่านะครับก็ได้นะครับจุดนี้ 2,800 จุดนะครับชนพอดีแล้วก็เด้งกลับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็น engulfing เขาจะวิ่งประมาณ TP 1 เท่าก็จะกำไรได้ดีกว่านะครับแต่ถ้าใครจะเก็บ 2 เท่าก็ให้ทำแบบนี้นะครับวิธีการก็คือคุณเปิด2ออเดอร์นะครับถ้าพอร์ตใหญ่นะถ้าคุณพอร์ตเล็กต่ำกว่า100เหรียญห้ามเปิด2ออเดอร์นะครับไม่งั้นเดี๋ยวพอร์ตแตกไวนะครับเดี๋ยวมันจะเกิดอารมณ์ตอนที่เวลากราฟวิ่งผิดทางคุณจะไม่กล้า cut นะครับเปิด sell เข้าไปปึ้งนะครับ1ออเดอร์นะครับเปิดอีก1ออเดอร์นะครับเป็น2ออเดอร์กราฟวิ่งมา TP 1 เท่าปิด1ออเดอร์นะครับแบบนี้ปิดปึ้งทำกำไร14เหรียญนะครับถ้าเป็น 0.01 นะครับถ้าเป็น 0.1 ก็140เหรียญนะครับ วิ่งมา TP 2ปิดอีก1ออเดอร์นะครับปึ้งเข้าไปนะครับเราก็จะได้กำไรแบบ2เท่านั่นเองนะครับจังหวะที่เขาวิ่งมา TP 1 แล้วนะครับเราปิดออเดอร์ TP 1 แล้วเอา SL เนี่ยที่อยู่จุดนี้มากันออเดอร์ที่ 2 ของเราไว้นะครับเพื่อ run ไปให้ถึง TP 2 นะครับถ้าเขาเด้งมาเคลียร์ก็ต้องยอมรับแล้วก็ปล่อยไปนะครับเห็นไหมครับว่าเทคนิคไม่จำเป็นต้องยุ่งยากซับซ้อนเลยนะครับถ้าชอบระบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับมาดูกันต่อนะครับหลังจากนั้นเราจะเห็นว่าตรงจุดนี้มีนะครับเขียวและแดงนะครับแดงชนะอีกแล้วนะครับเรา sell ก็ทำเหมือนเดิมนะครับเปิดไว้2ออเดอร์นะครับวิ่งมาชน TP 1นะครับเก็บกำไร600จุดวิ่งมาชน TP 2เก็บกำไร 1,300 จุดมันง่ายขนาดนั้นเลยก็ดูด้วยตาของตัวเองนะครับถ้าคนฉลาดเขาจะรู้อยู่แล้วนะครับมีแค่สี2สีแค่นั้นเองเขียวและแดงเพียงแต่คุณจะรอมันได้ไหมบางครั้งเนี่ยมันไม่มีเงื่อนไขให้เราเข้าเราก็ต้องรออย่างชุดนี้เราก็ต้องปล่อยไปเลยนะครับไม่มีเงื่อนไขเลยนะครับ มาจนถึงจุดนี้นะครับจุดนี้เนี่ยเรารอมากี่แท่งเนี่ย เรารอมา15 บาทนะครับ15 แท่งก็15 นาทีคูณ15 เข้าไปนะครับเป็นกี่นาทีนะครับคุณจะเห็นว่าส่วนใหญ่ผมจะบอกว่าต้องรอจุดสำคัญของการเทรดเลยคือต้องรอให้ได้ไม่ว่าจะเป็นรอจุดเข้าแล้วก็รอให้กราฟวิ่งไปถึง TP สิ่งที่มันง่ายมันคือเงื่อนไขแต่สิ่งที่มันยากก็คืออารมณ์และจิตใจของตัวคุณเองคุณจะบริหารมันได้ดีมากน้อยแค่ไหนมันก็ขึ้นอยู่กับ lot size และก็พอร์ตที่คุณใช้ นะครับไม่ใช่แค่ในโลกของการเทรดนะครับถ้าคุณสังเกตดีๆคนที่ประสบความสำเร็จในโลกนี้ล้วนแต่บริหารจัดการในหลายๆด้านได้ดีมากๆนะครับเราจะเห็นว่าจุดนี้ก็มีเงื่อนไขนะครับเปิด sell เข้าไปปั๊บ นะครับแดงใหญ่กว่าเขียว sell เก็บ TP 2 เท่าได้ไหมก็ยังได้อยู่เก็บ TP 1 เท่าก็ได้นะครับ มาถึงจุดนี้นะครับระหว่างทางมีจุดเข้านะครับปิดแดงใหญ่กว่าเขียวคราวนี้เนี่ยเราให้เก็บ TP 1 เท่านะครับเพราะว่าเขาเกิดใกล้กันเกินไปนะครับถ้าเก็บ TP 2 เท่าเราไม่ถึงเนี่ยจุดนี้เราโดนเคลียร์เดวนะครับหลังจากนั้นมีการปิดเขียวใหญ่กว่าแดงถ้าเรา sell ไปแล้วเนี่ยเขามีการปิดเขียวใหญ่กว่าแดงนะครับเราต้องดูว่าเขียวแท่งนี้ใหญ่กว่าแดงแท่งนี้ไหมถ้าเขาไม่สามารถใหญ่กว่าได้เนี่ยเราไม่ต้องไป buy นะครับเราก็ปล่อยไปมีแท่งนี้นะครับตบแดงลงมาถ้าเรา sell ที่จุดนี้นะครับเราโดนเคลียร์ SL ด้วยแท่งนี้เมื่อเคลียร์ SL เสร็จนะครับเราจะเห็นว่าเขาปิดเขียวขึ้นไปทะลุขึ้นไปแท่งใหญ่มากนะครับแท่งใหญ่มากแบบนี้เรา buy นะครับ วิ่งมาถึง TP 1 เท่าอยู่แต่ไม่ถึง TP 2 เท่านะครับถ้าเรา buy จุดเนี้ย2ออเดอร์ buy ที่ 1 buy ที่2นะครับ2ออเดอร์แบบนี้ออเดอร์ที่ 1 วิ่งชน TP 1 เท่าปิดออกนะครับออเดอร์ที่ 2 เอา SL มากันทุนปั้งนะครับจุดนี้ลงมาเคลียร์ SL กันทุนในออเดอร์ที่2นะครับ แบบนี้นะครับ จุดนี้ไม่มีจุดเข้าเลยนะครับเราก็ต้องรอไปกี่บาร์แท่งนี้ เรารอไปที่8บาร์นะครับปิดเขียวขึ้นมาลักษณะของแท่งที่ปิดเขียวนะครับมีความลังเลโดยการทิ้งหางด้านบนกับด้านล่างแบบนี้เนี่ยให้พิจารณาดีๆว่าเราจะเข้า action ไหมทางที่ดีเนี่ยควรจะมีไส้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับไม่ใช่ไส้ทั้งสองฝั่งมันเหมือนการที่เขาเคลื่อนที่ sideway นะครับมันก็เลยไม่ควรที่จะใช้เป็นเงื่อนไขถ้าเขามีหางนะครับแบบเนี้ยนะครับหางด้านล่างยาวหางด้านบนนิดนึงอย่างเงี้ยใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้เราจึงไม่ buy นะครับแต่เราจะไม่ action ตรงจุดนี้นะครับปิดแดงนะครับ จุดนี้โดนเคลียร์ SL ไปนะครับปิดเขียวปุ๊บนะครับเราเปิด buy นะครับ เห็นไหมครับว่าการที่เราโดน SL เนี่ยไม่ใช่เรื่องอะไรที่แย่นะครับ แค่เราปรับตามกราฟที่เขาวิ่งนะครับอย่าไปปรับตามกฎของตัวเองนะครับบางคนตั้งกฎแบบนั้นแบบนี้ต้องเทรดเวลานั้นเวลานี้ต้องอเมริกาต้องเอเชียนะครับแต่จริงๆแล้วมันเข้าเงื่อนไขตอนไหนเราก็เทรดตอนนั้นเพียงแต่ว่าต้องหลบเลี่ยงข่าวนิดนึงเพราะเราไม่ได้แพ้ข่าวเพราะว่ากราฟแต่เราแพ้เพราะว่าโบรกนะครับหลีกเลี่ยงข่าวนะครับให้ข่าวจบไปก่อนแล้วค่อยเข้ามา action ในตลาดเพราะว่าบางครั้งเนี่ยกราฟก็วิ่งสวนทิศทางกับข่าวเช่นเดียวกันนะครับมาดูกันต่อปิดเขียวนะครับชนะแดงได้เราเปิด buy เก็บ TP 1 เท่า1ออเดอร์นะครับอีก1ออเดอร์ปิด TP 2 เท่านะครับปิดเขียวอีกแล้วนะครับชนะแดงได้เปิด buy เก็บ TP 1 เท่า1ออเดอร์นะครับ ก่อนที่จะเก็บ TP 1 เท่าเราจะเห็นจุดนี้ใช่ไหมครับมีแดงนะครับเราดูว่าแดงแท่งนี้ใหญ่กว่าแท่งนี้ไหมนะครับไม่ใช่ดูแค่แท่งนี้นะครับเพราะว่าเขาเกิดใกล้เคียงกันนะครับจุดนี้เนี่ยเขาอาจจะเป็นการย่อนะครับถ้าเรามีเงื่อนไข buy มา2ครั้งแล้ว buy ที่1 buy ที่2นะครับจุดนี้มีการปิดแดงชนะเขียวได้เนี่ยเขาอาจจะเป็นการย่อนะครับแบบนี้นะครับจุดนี้ก็จะเป็นแท่งแดงนะครับบริเวณโซนนี้แท่งแดงนะครับแล้วก็ชุดนี้ก็จะเป็นแท่งเขียวดันขึ้นไปเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราดูว่าแดงตรงนี้ไม่สามารถชนะเขียวตรงจุดนี้ได้เราก็ไม่ต้อง take action sell นะครับกราฟดันราคาขึ้นมาได้มีการปิดเขียวชนะแดงได้นะครับแท่งเล็กมากๆเนี่ยแบบนี้อาจจะต้องหลีกเลี่ยงก็ได้นะครับเพราะว่าบางคนเนี่ย spread ไม่ไหวจริงๆนะครับเปิด buy จุดนี้เก็บ TP 1 เท่านะครับวิ่งไม่ถึง TP 2 เท่าลงมาเคลียร์ SL นะครับที่จุดนี้เราจะเห็นว่าบริเวณโซนนี้นะครับมีการปิดแดงใหญ่กว่าเขียวนะครับถ้าเรา sell เข้าไปเนี่ยปั้งนะครับแล้วเขาไม่ลงเรารู้ได้เลยว่าเขามีโอกาสจะเป็น sideway นะครับมาเสร็จปุ๊บปิดเขียวดันกลับขึ้นไปปิดแดงกลับลงมาแล้วไม่ลงนะครับเรารู้ได้เลยว่าเป็น sideway เราก็อาจจะต้องใช้การตีกรอบเข้ามาเสริมนะครับแบบนี้ตีกรอบราคาให้เขา break out นะครับเมื่อ break ขึ้นไปยืนได้ปิดเขียวนะครับ เราจึง take action buy นะครับจุดนี้วิ่งมาถึง TP 1 เท่า SL กันทุนอีก1ออเดอร์เพื่อชน TP 2 เท่าแต่เขาวิ่งไม่ถึงนะครับก็ต้องปล่อยมีแค่นี้เองนะครับคุณจะเห็นว่าผมพยายามหยิบยื่นความเรียบง่ายให้กับคุณแต่สุดท้ายมันอยู่ที่คุณเองว่าคุณจะคว้ามันไว้หรือเปล่านะครับถ้าคุณยังไขว่คว้าหา เทคนิคที่ไม่มีวันผิด คุณอาจจะติดอยู่ในวัฏจักรของเมา อยู่ในวัฏจักรของการเรียนรู้ อยู่ในการเปิดโลกใหม่ๆ ที่อาจจะทำให้คุณห่างไกลกับความเป็นจริงมากยิ่งขึ้น และผมบอกตรงนี้ได้เลยว่าผมไม่มีเหตุผลอะไรจะต้องมาโกหกคุณ และไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเชื่อผม เพียงแต่ผมอยากให้คุณเปิดใจและลองพิสูจน์ดูด้วยตัวคุณเอง ถ้าคุณชอบเทคนิคง่ายๆแบบนี้ คอมเมนต์มาบอกนิดนึงที่ใต้คอมเมนต์นะครับว่าอยากให้มี EP ต่อไป เดี๋ยวผมจัดให้แน่นอน ถ้าใครอยากสนับสนุนหรือ support ช่องนี้ ก็ต้องบอกว่าช่องนี้ไม่มีคอร์สสอน สามารถสนับสนุนได้ด้วยการสมัครสมาชิก หรือสมัครใช้งานโบรกเกอร์ที่อยู่ใต้คลิปนะครับ ซึ่งเป็นการสนับสนุนที่คุณไม่เสียอะไรเลย และถ้าอยากให้มี EP ต่อไป ก็พิมพ์มาได้ใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ Kc Forex Trading สวัสดีครับ